ยกให้ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่จริงใจ สวยจริงจัดเต็มสำหรับอเจ้าที่กำลังมองหามุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักต้อนรับคริสต์มาสต้องปักหมุดมาที่นี่เลยค่ะ กับ Area ไฟว์ Cafe and Eatery แค่พื้นที่ตรงทางเดินเข้าคาเฟ่ก็คือสวยงามอลังการมากๆ คาเฟ่นี้จะอยู่ในโซนพุทธมณฑลสายหนึ่ง พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ย สัมผัสกับบรรยากาศอันแสนสดชื่นเลยค่ะ คือโดยรวมพื้นที่ด้านในก็คือกว้างมาก มีหลายมุมให้อเจ้าได้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยค่ะ และตรงจุดนี้ฟังดีๆ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะไพเราะมาก บรรยากาศด้านนอกตัวอาคารเล่นใหญ่มาก ได้ feel หิมะตกแบบเมืองหนาว ที่นี่ไม่ได้สวยงามแค่ภายนอกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามแม่หญิงลำดวนไปดูบรรยากาศด้านในกันบ้างนะคะ คือจะบอกว่าด้านในถ่ายรูปสวยมาก เพราะว่าเป็นอาคาร glass house แบบเรือนกระจก มาพร้อมกับ prop แน่น ๆ กับเทศกาลคริสต์มาสเลยค่ะ จัดแบบสวยจึ้งแน่นทุกมุมเลยค่ะ และตรงนี้เลยที่แม่หญิงลำดวนไปสะดุดตากับตุ๊กตาซานต้า บอกเลยว่าน่ารักมาก พอกดปุ่มที่มือ น้องก็จะมีเพลงแถมน้องยังเต้นให้ดูด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของ Area ไฟว์ Cafe and Eatery ที่มาของธีมคริสต์มาสสวยๆ บอกเลยว่าหากอเจ้าได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่ จะต้องหลงรักและไม่อยากกลับเลยค่ะ อ่าๆยังมีอีกมุมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ มุมนี้เลยที่เป็นมุมน้ำตกแบบธรรมชาติมากๆ สายธรรมชาติเนี่ยจะต้องชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ เหมือนเราไปน้ำตกจริง ๆ เลย มุมนี้จะอยู่ด้านในของร้านเลยนะคะ หากอเจ้าได้แวะมา ก็อย่าลืมแวะมามุมนี้ด้านในกันนะคะ Area ไฟว์ Cafe and Eatery ที่นี่มาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งนี่เอง ปักหมุดแวะมากันนะคะอ้อและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแม่หญิงลำดวนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แม่หญิงลำดวนรักผ้าไทยเจ้าค่ะ